ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็มากันแบบหน้าสดเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาลงรองพื้นให้ดูนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็น ตัวใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Music Flower นะคะ เป็นตัวที่เขาออกล่าสุดนะคะ สิ่งที่ปาล์มจะมารีวิวในวันนี้ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ชวิงอันนี้คือรองพื้นนะคะจากแบรนด์ Music Flower นั่นเองค่ะ อันนี้คือ Makeup Base BB Cream Cover Foundation นะคะ ตกลงจะเป็น BB Cream หรือว่าจะเป็น Foundation กันแน่นะคะ คือตรงนี้นะคะ นี่เห็นปะเขาจะเคลมแรงมากบอกทั้ง Waterproof Moisturizer Long Lasting อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ปามสอยมาเป็นเบอร์ 2 นะ ซึ่งจะเป็นเบอร์ที่เหมือนเข้มที่สุดของเขานะคะ อันนี้มีขนาดคือ 45 ml เลย เป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็คือเท่าที่ลองก็คืออยากจะบอกว่าแบบค่อนข้างเป็นงานตึบนะ คือ Music Flower เราเคยรีวิวกันไปแล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นรองพื้นในตำนานและรองพื้นที่อยู่ในใจของหลาย ๆ คนนะคะ เป็นแบบไอ้ขวดม่วงอ่ะ คือแบบโหร้านแม่ค้าในไลฟ์ร้านแม่ค้าทั่ว ๆ ไปคือขายดีมาก แล้วก็บาง ร้านขาย 250 300 เลยทีเดียวนะ แล้วก็อันนี้มัมซื้อมา 120 บาทนะคะ ก็เบอร์ที่มัมใช้คือ 02 เดี๋ยวให้ดูขวดข้างในคือขวดสวยมาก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 ชอบมากเลยนะคะ ขวดจะเป็นแบบนี้ ดูหรูเนาะดูหรูดูแพงสวยอะไรเงี้ย แต่ว่าก็จะมีสติกเกอร์ติดตรงนี้นะ แล้วข้างหลังก็จะแบบนะ บอกสรรพคุณอะไรมากมายของเขานะ สวยเนาะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นแบบ Luxury ดู Luxury ดูหรูดูแพง แล้วก็มีความค่อนข้างที่จะหนักนะคะ สีเบอร์ 2เนี่ยมันจะแบบออก คือจะบอกว่าตัว Music Flower มันจะออกแนวชมพูอยู่แล้ว เป็นแบบเหมือนปกติเราที่เคยได้ใช้ แต่ว่าปาล์มใช้โทนชมพูได้นะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูกัน คือปกติปาล์มจะแบบ แกะออกมาอย่างนี้นะ แล้วก็ใช้ปาล์มไม่ค่อยบีบอะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูสี สีจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วมีความแบบตึบมาก pigment คือแน่นมากดูดิเห็นปะถ้าเกลี่ย คือมันไม่ได้เป็นงานบางเบาเลย มันเป็นงานแบบ ตึบเลย แน่นเวอร์ ปกปิดดีนะคะ สีโทนชมพูนะ มันออกโทนชมพูนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาลงที่หน้าให้ดูกันนะคะ
ขยับ
เข้ามาใกล้ๆกันนะคะ ปั๊มใช้ 2 ปั๊มนะคะ คือผิวปั๊มก็จะดูพิเศษหน่อยนะ ก็ใช้กับฟองน้ำของร้านปาล์มเองนะคะ ใครสนใจก็ซื้อได้นะ อุ้ยปกปิดมาก ปกปิดแบบปกปิดมากๆเลยนะคะ คืออันนี้เป็นงานตึบจริง ปามรู้สึกว่าช่วงนี้ปามหน้าเข้มขึ้น เพราะว่าทำงานที่บ้านแล้ว เวลาอยู่กับคอมอะไรอย่างเงี้ย ปามก็เปิดโคมไฟไปด้วย แล้วเหมือนทากันแดดแค่รอบเดียวไม่ได้ทาซ้ำ ผลก็คือว่า แสงจากหลอดไฟทำให้หน้าเข้มขึ้น คือแบบเซ็งมากเลยตอนเนี้ย รองพื้นที่มีกลายเป็นรองพื้นที่ไม่เสมอผิวเลย เป็นรองพื้นที่ขาวกับผิวไปแล้ว ผิวหน้านะ แต่ถ้าผิวตัวก็คือแบบว่าขาวขึ้น งงปะ ใครประสบปัญหาเหมือนเราบ้างแบบผิว หน้าเข้มกว่าผิวตัวอะไรเงี้ย ใครมีอะไรแนะนำเรามาได้นะ เซรั่มอะไรเงี้ย ขอเป็นของที่ มีอย.เลขที่จดแจ้งดีๆ อย่ามีประหลอด อย่ามีสเตียรอยด์ก็พอ ระหว่างเมาก็คือ รองพื้นปกปิดมากเลยจ้า ปกปิดแบบ ไม่ต้องย้ำมากมาย ใต้ตา สว่างไสวเลยจ้า ใต้ตาจากที่ดูหมองคล้ำเมื่อวานดู คือเนื่องจากวันนี้วันหยุดใช่ไหม วันนี้วันเป็นศุกร์ ก็จะหยุด เราก็แบบว่า เมื่อวานดู Netflix ไป3เรื่องอ่ะ โอ้โห แต่ไม่ใช่ซีรีส์นะ เป็นภาพยนตร์ ปาล์มชอบภาพยนตร์ของคนเกาหลีมากอะ ปาล์มรู้สึกว่าเขากล้าคิดกล้าทำกล้าเล่นอะไรเงี้ย สองปั๊มก็คือทั่วหน้า แล้วก็ เป็นงานแบบ ปกปิดมากเลยจ้า มันปกปิดมากๆ คือเท่าที่ลองใช้อ่ะ ก็คือแบบมันปกปิดอยู่แล้ว ปาล์มเป็นคน คือนอกจากว่าตอนนี้ช่วงนี้ทำงานอยู่ที่บ้านก็ไม่ได้อยากแต่งหน้าหนาๆใช่ไหม แต่ว่าเมื่อไหร่ที่หยิบตัวนี้ขึ้นมาใช้คือแบบมันตึบมากดูดิ รองพื้น Music Flower นี่มันทำดีจริงๆ เป็นงานแบบ โอ้ปกปิดมาก แน่นมาก หน้าดูขาวไหม แต่ปาล์มว่ามันพอดีอยู่นะ โอเคได้อยู่นะ แต่คือตอนนี้คือแน่นมากเลย ถามว่ามันแบบรู้สึกแบบตึบขนาดนั้นไหม แบบอารมณ์เหมือนแบบว่าหูมันหนาไหม ปามก็ไม่รู้สึกขนาดนั้นนะ ปามรู้สึกว่ามันก็หนาแหละ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าหนักหนา แต่ว่าไม่ได้หนัก แล้วก็ ยังรู้สึกว่าหายใจได้สำหรับผิวนะคะ แล้วก็เป็นงานแบบตึบๆแน่นๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ปามว่าปามลงแค่เนี้ยพอ ไม่ต้องเพิ่มคอนซีลเลอร์อะไรเลย เพราะว่าใต้ตรงใต้ตาก็คือกริปไปเลย แล้วก็เฮ้ยดีอะ รอยสิวก็คือไปเลยอะ โอ้เกลี้ยง 2ปั๊มเท่านั้นนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาคุยกันให้ฟังอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเนาะ โอเคค่ะทุกคน ปามก็ไปแต่งหน้าอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เป็นลุคแบบนี้นะคะ เป็นลุคสนุกสนุกนะคะ ที่ปามแบบ ค่อนข้างที่จะชอบแล้วก็แต่งบ่อยมากในช่วงนี้คือแต่งลุคเนี้ยบ่อยจริงๆ เพราะว่าแบบอยู่บ้านไงก็แบบสนุกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยมารีวิว palette นี้กันนะคะ เป็น palette เลมอนที่แบบค่อนข้างชื่นชอบ เราจะพูดถึงเจ้าตัว Music Flower นะคะ รองพื้นตัวใหม่นะคะของเขาซึ่งเป็นงาน full coverage ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้บอกว่าเป็นแบบ full coverage แต่ว่าเขาบอกว่า cover foundation นะคะ ตัวนี้เนี่ย แต่ว่าเขาบอกว่าตัวเองเป็น mega base ว่ะแกเห็นปะ Mega Base Mega Base เนี่ยเห็นเป็น BB ครีมด้วยนะ เนี่ย Mega Base BB ครีมอะแต่ว่าพอลองแล้วไม่มีความ BB ครีมไม่มีความ Mega Base ไม่มีความเบา มีแต่ความหนักแบบสีตาแบบนี้นะคะ หนักมากนะคะ คือหมายถึงว่าเป็นงานตึบนะคะ เป็นงานแบบที่ค่อนข้างที่จะปกปิดเป็นงาน full coverage เลยค่ะ ปกปิดดีมาก ใช้แค่2ปั๊มก็คือทั่วหน้าแล้วก็ปกปิดดีมากๆเลยนะคะริ้วรอยรอยฝ้ารอยกระอะไรเนี่ย รอยส่งรอยสิวเอาอยู่หมดจุดด่างๆคือกริปนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีความ เขาเรียกว่าไงดีมีความหนา แต่ว่าไม่รู้สึกหนักหน้า ก็คือแบบยังรู้สึกแบบเฮ้ยผิวเรามันมีความหายใจได้นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่รู้สึกแบบตึบจนรู้สึกแบบอึดอัดหน้าไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือเป็นงานแบบ full จริงนะคะ แล้วก็มีความ long wearing จริงๆอย่างที่เขาบอกคือทดลองแล้วนะคะ ก็คือต่างหน้าอยู่บ้านแหละ แต่ว่ามันตั้งแต่แบบประมาณเที่ยงจนถึง4ทุ่มกว่าๆช่วงที่เลิกงานอะไรเงี้ย ก็อยู่อย่างเงี้ยอยู่หน้าคอมไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งอาบน้ำตัวนี้มีความอยู่ติดทนมาก คือต้องบอกว่าบ้านปาไม่มีแอร์นะ ถึงแม้ว่ามันจะแบบว่า อยู่แต่บ้าน แต่คือด้วยความที่มันร้อนมากในช่วงนี้ มันก็ไม่มีความไหลเยิ้มย้อยใดๆนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีความ long lasting นะคะ อยู่ติดทนอยู่นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเป็นแบบว่า moisturizer แต่ว่ามันเป็น matte เลยนะคะ เท่าที่ลองคือมันไม่ moist เลยอะเนื้อเป็นอย่างเงี้ย แล้วไม่ได้มีความแบบเหลวเป๋วอะไรนะคะ แล้วก็เวลาแบบเนี่ย คือเป็นความแบบ matte นะ มันไม่ได้ moist นะ แล้วก็มีความแบบปกปิดดีมาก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 ดูดิ เห็นปะมันไม่ได้ฉ่ำนะ มันค่อนข้างที่จะแบบเป็นงานแบบ matte เลยทีเดียว ใครที่แบบสนใจ รองพื้น Music Flower นะคะ ตัวสีม่วงหลายๆคนอาจจะเบื่อ มาลองตัวสีขาวนี้ดู แล้วคุณจะพบความประทับใจที่แบบ อุ๊ย มันพอๆกับไอ้ตัวสีม่วงหลายๆที่หลายๆคนบอก แต่ว่าปาล์มเป็นคนปาล์มไม่ชอบตัวสีม่วง แต่ปาล์มตอนที่รีวิวก็ไม่ได้อินกับตัวสีม่วงนะ แต่ว่าตัวเนี้ยตัวสีขาวปาล์มรู้สึกว่ามันดีอะใช้แล้วดีนะคะ หน้าไม่คราบ ไม่เยิ้ม ไม่ย้อย มีความคุมมันที่ค่อนข้างดี long wearing ติดทนยาวนาน แล้วเขาบอกว่าเป็น waterproof ด้วย แต่ว่าสำหรับตัวปาล์มเท่าที่ลองก็ถือว่ากันน้ำได้ในระดับหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคเลยนะ คือตัวของ Music Flower เขากันน้ำอยู่แล้วอะนะคะปาล์มไม่ได้ทดสอบขนาดแบบเอาน้ำฉีดหน้าอะไรเงี้ย แต่ว่าคือ ไปล้างเขาเรียกว่าไงไปล้างหน้ารอบแรกคือเอาน้ำกวักกวักกวักลงหน้าแล้วรู้สึกว่ามันเกาะเป็นจุดๆ คือหมายถึงว่ามันเป็นหยดน้ำอ่ะ มันไม่ได้ลากเอาตัวรองพื้นไปด้วยสำหรับตัวน้ำก็ถือว่าค่อนข้างกันน้ำ อันนี้คือเชียร์เลยนะ ราคา 120 บาทนะคะ เป็นร้านอีกร้านหนึ่งที่ปาล์มซื้อมา แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าร้านอื่นจะมีไหมลองดู แต่ว่าเดี๋ยวปาล์มจะให้ลิงก์ร้านที่ปาล์มซื้อไว้ที่ description box นะคะ ยังไงก็ลองดูก็แล้วกันส่วนตัวคือใช้แล้วชอบ เป็นงานตึบปกปิด คุมมัน แล้วก็แบบคืออยู่ติดทนนานเลยทีเดียว ค่อนข้างปลื้มเลยนะคะ ส่วนเรื่องสีคือตอนแรกเฮ้ย สีมันจะดูขาวไหมชมพูใบไม้เทาหรือเปล่า แต่ว่าปามว่ากล้องตอนนี้ปามว่าโอเคนะพอแต่งหน้าอะไรไป หรือว่าทุกคนเห็นเป็นยังไง คือปามไม่แน่ใจว่ากล้องปามกับตัวที่ทุกคนเห็นในวิดีโอมันจะเป็นยังไงก็บอกกันมาได้นะ แต่ส่วนตัวปามว่าผิวปามโอเคแล้วนะ แล้วปามเป็นคนที่เป็นมนุษย์ที่สามารถใช้ได้ทั้ง undertone ชมพู แล้วก็ undertone เหลือง ฉะนั้นมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะยังไงก็ลองดูก็แล้วกันนะคะ ราคาไม่แพง packaging สวยหรูหราหมาเห่ามั่ว 120 บาทเองนะคะ ลองดูก็แล้วกันยังไงก็ลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย แล้วก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ